สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพามา วัดช้างให้ครับอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความปลอดภัยนะครับเนาะบริเวณวัดนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นช่วง วันสงกรานต์นะครับ วันที่ 15 เมษายน 2565 นะครับเนาะ มีนักท่องเที่ยวมา กราบสักการะบูชาหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับหลากหลายครับพี่น้องครับ ว่าหลากหลายประเทศนะครับเนาะ ก็มีขบวนรถไฟมานำครับ พอดีครับ ขบวนรถไฟมาจากกรุงเทพนะครับเนาะ ทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผม กลับภูมิลำเนานะครับเนาะมาเยี่ยมครอบครัวก็มีครับ มาจอดรับผู้โดยสารอยู่ สถานี รถไฟวัดช้างให้อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ ครับเป็นจอดรับ ผู้โดยสารนะครับเนาะ ผมนี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับเนาะ ของช่วงเทศกาลวันหยุดยาวนะครับเนาะเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับ ที่อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ ที่นี่ก็คือวัดช้างให้ครับ ตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับ สังเกตนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ ก็จะมารดน้ำครับขอพรนะครับ รดน้ำพระขอพรนะครับ ที่วัด นะครับผม แล้วก็เช่าบูชาพระนะครับเนาะ ตามความเชื่อความศรัทธานะครับของพี่น้องครับผม นักท่องเที่ยวนะครับเนาะ ก็จะ มาหลากเรื่อยๆนะครับ วันนี้น่าจะทั้งวันนะครับผม ร้านค้าก็เต็มเลยครับ ครับผมนี่คือบรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับเนาะ มา กราบไหว้บูชานะครับเนาะแล้วก็รดน้ำ ขอพรนะครับ ที่วัดช้างให้ ตำบลควนโนรีอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีครับก็มาหลากหลายนะครับไม่ได้ว่า มีแต่คน สูงอายุนะครับวัยรุ่นลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงก็มานะครับ ครับ ร้านค้าก็มีอำนวยความสะดวกทางด้านประทัดที่จะ จุดประทัดเพื่อ อะไรครับขอพรก็มีครับแล้วก็แก้บนก็ได้ครับ มี อาหารการกินครับหลากหลายครับท่านผู้ชมครับ ทางภาคใต้ของเรา